ซุ่มๆไปจ้ะเอาไหม เอาไหม เอาไหมสอง เอาไหมล่ะ สวยไหมนี่ เอาป่ะ เอาป่ะ สองกรอบ หมูกรอบ เอาไหมสอง บ่ปากขอมือสั่นอ่ะเออแต่เออ กรอบ เอาป่ะ เอาป่ะ เร็ว กรอบนี่นี่ตบตบนี่เอาไหม ใส่เลยรอรอ ใส่เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวใส่ให้อยู่นิ่งๆซูมมันใกล้ๆอ่ะ เป็นไรวะ ไม่ชอบเหรอ เออ เออกูรู้อยู่ อย่าอย่าให้มันใกล้เกิน นะ นิ่งๆมือไม่ต้องแล้ว กูไม่เอามือ สอง สอง ไม่ สอง อ่ะ
จ้ามาเอาขนมแล้ว
เดี๋ยว ทำให้ก่อนเนี่ยทำให้ก่อนเห็นไหม
มาเอาขนม มาเอาขนม พี่อยู่พี่กับมีมาเอา
เงยเงยหน่อยเถอะเงยสองสอง สอง สอง สองมือจุ่มสอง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  สิตาเปิดไปมึงอ่ะบลอกูหายไง นะกูหายค่ะเว้ย เรียบร้อยอ่ะไปฝั่งนี้
พ่อไป
นั่งลงนะ เออดีใจไหมกอบ สองดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหม ชอบปะ ชอบปะ ชอบจริงเหรอเออชอบจริงไหมมาถ่ายทางนี้ให้นะ ชอบไหมนั่ง วะชอบไหม ชอบไหม อาจับมือดิเออจับมือชอบปะ รักแม่ไหมรักแม่ไหมรักแม่ไหม รักแม่ไหม
โอ๊ยตกใจเบิด
เดี๋ยวรักแม่ไหม รักไหม รักไหมกอบกอบหนึ่ง กอบรักแม่ไหม รักเหรอ รักในรักขอมือหน่อยดินั่งลงนั่งลง อย่าเข้ามาใกล้สิโอ้ยนั่งลงแน่นแน่นนั่งลง นั่งกอบนั่ง นั่งลง นั่ง อ้าวซื้อเบื่อเอ้ย เออ รักแม่ไหมนั่งเน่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  จอบแล้วสิมาเฮ้ย อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยว รักแม่เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตบตบ พอแล้วไม่พูดแล้วบ๊ายบายหมูกรอบหมูกรอบบ๊ายบาย กรอบบ๊ายบายเออไม่สนใจแล้ว